ทัศนคติที่ดีก็จะมีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความตรงต่อเวลา
ขอบคุณครับ
ทัศนคติที่ดีในการทำงานก็ควรมี ความตรงต่อเวลา ขยัน ซื่อสัตย์ อดทนครับ
ทัศนคติที่ดีในการทำงาน มุ่งมั่น มีวินัย อดทน
ทัศนคติที่ดีในการทำงาน เคารพผู้อื่น รักการทำงานเป็นทีม รู้จักให้อภัย
ทัศนคติที่ดีในการทำงาน กล้าเสี่ยงอย่างมีเหตุผล คิดเชิงบวกต่อการเปลี่ยนแปลง และรู้คุณค่าของเวลา
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ใส่ใจงานของตน และทำมันให้ดีที่สุดครับผม
ทัศนคติที่ดีต่อการทำงานนะคะ เปิดใจเรียนรู้ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายค่ะ
ทัศนคติที่ดีในการทำงาน ซื่อสัตย์ พร้อมปรับปรุงตนเอง เชื่อมั่นในตนเอง
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ 1ขยัน 2ตรงต่อเวลา 3อดทนในการทำงานครับ ขอบคุณครับ
ทัศนคติในการทำงานผมก็คือ มีระเบียบ มีวินัย ใส่ใจในงาน ผมครับ
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ 1ขยัน 2มุ่งมั่นในการทำงาน 3มีความรับผิดชอบต่องานครับ ขอบคุณครับ
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ 1ขยัน 2อดทน 3มีความรับผิดชอบครับ
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ 1มุ่งมั่น 2ขยัน 3มีวินัยครับ
ทัศนคติในการทำงานของผมครับ 1ใฝ่หาความรู้ 2มีวินัยในตัวเอง 3ขยันครับ
ทัศนคติในการทำงานของผมนะครับ 1ขยัน 2ตรงต่อเวลา 3อดทนในการทำงาน ขอบคุณครับ